เสด็จแม่
ทำใจได้นะลูกเพื่อบ้านเมืองของเฮา
เพียงตำแหน่งมเหสีเจ้ามีใจสัวซานี่น่าปอดละอาย โอ้พิมพรจากพี่ไปไม่มีสั่ง คนข้างหลังเศร้า รันทดหมดความหมาย มีชีวิตหายใจอยู่ก็เหมือนตาย
โอ้หลานล่ะ
กอดลูกไป อะไรรักสุดหัก ใจ ขอให้เธอไปดีมีความสุข พี่แบกทุกข์เอาไว้เธอสดใส
สุวรรณรา
ได้ ตำแหน่งมเหสีคงสุขใจ แยกกันไปเหินห่างเส้นทาง เดิน ความหมางเมินหันหลังให้
เข้มแข็งลูก
แยกกันไปคนละบอน
ทำใจได้นะสุวรรณรา
ความสัมพันธ์แต่เก่าก่อนคงบ่เหลือขาดสิน บ่เหลือใบ ให้พี่จำโอ้ย เหลือใจเอง เสด็จแม่
ทำใจซะลูก
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป สุวรรณราชสิเข้มแข็ง เพื่อบ้านเมืองของเรา เพื่อลูกๆ เพื่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ดีเลยลูกดีมากๆแล้วลูก
หมอลำใจก็ลอยกำลังแรงบทแสดง สมพอแสงคือหล่นกะแลนไว้บ่มีซา ปลายปากกากับพวมเขียวปานไปเขียวต้องเป้าฟัง พ่อแม่ฟังผู้ภาคเรื่องสรุปเข้าบอนนิทาน เมื่อนี้อละชอนอยู่บ้านคิดไปทั่วบ่มีสูง อุกว่าใจน้ำตัวเองทั้งพ่อตากปานนั้น เมื่อหัวใจบ่มีแล้วหากันมาอยากเป็นใหญ่ ก็สงครามนอนบอนใส่เป็นไพ่ไอ พิษมหัน ห่วงตัวเองกับห้องนั้นจิตไว้วันคะนิ่งหวน ความรักหวนมโนนายไปทวินป่องซ้อน มาอ่อนซ้อนเป็นหลานซ้ำกำแนวใดป้าปันปวน ตั้งสติทบทวนภาพยังหลอนมาให้พอ โอ้ยนอนี่เห็นจังไหน นี่นอ คิดขึ้นมาแล้วกลุ่มจักสิคิดน้ำยัง ทั้งเรื่องของหัวใจและเรื่องของครอบครัวพร้อม บังอ่อนเอ้ย
ว่าจังไดละอรชร
บอกมานะเขารู้สึกว่าท้อแท้ใจเหลือเกิน ตอนนี้นะในเวียงในวังมีแต่เรื่องแต่เล่า เขาเองก็เป็นห่วงองค์ชายนพวรรณโอ้โหว่าตอนนี้นะสิเป็นจังไหนแน่
นี่อรชร อรชรน่ะว่าต้องไปคิดหยังหลายดอกแต่ว่าเรื่องนี้น่ะ
คิดจังใดล่ะ
อรชรสิให้พี่จังกรหูบ่ได้เด้เดี๋ยวมันสิเป็นเรื่องนะอรชร
โอ้ยดึกป่านนี้เราบ่หูจักดอก
<coughs>
ให้จังก่อนมาตอนไหนคือว่าบอกมาว่ากัน
นี่ อรชร พี่สิบอกให้เจ้าฟังไว้นะ ว่าอย่าไฟสูงเกินสักอย่าไฟรักเกินโต อกหักมาผิดหวังมา น้ำตาสิเช็ดหัวเขานะอรชร คิดเบิ่งได้ดีนะอรชร ว่ายังมีคนที่รัก และหวังดีต่อน้อง อย่าสุภากันดือค้อนไก่บักม่วงหลายแม่ เห็นบ่เห็นบ่คนดีๆยังมีคนดียังมีคนหวังดีต่อน้องนะอรชรจ้ะ อรชรจ้ะ
โอ้ยจังก่อน
นี่ พี่จังกรนะกะบอกได้แต่ผู้อื่นนั่นล่ะ บัดเจ้าของนะคือบ่เบิ่งเขานี่
บางอ่อน ว้าวซื่อๆกันได้ดอกว่าต้องเข้าไปหา
บังอ่อนลืมตัว
ไอ้ปานนั้น ไอ้จังกร
ว่าจังไรน้องลา
ให้ถามในไอ้
ถามว่า
แมันตาของเฮาไปทางไหนบ่ท่านได้มาอยู่
แม่นแล้วล่ะ
อรชรเป็นห่วง
น้องอรชรบางอ่อน
ตามาบ่ดีเลย
ว้าวแล้วก็มาพอดีเลยน้องลา
ตาจ๋า มันตาไปเป็นจังไหนนะตาหายไปหลายหมื่นหลายวันนะว่าวสอรชรฟังแน่
อรชรบางอ่อนจังก่อนเลย
ครับพ่อ
ตอนนี้เมืองสุวรรณถาวรนี่บ่เป็นตนาอยู่อีกต่อไปแล้วลูกเลยหลานเอ้ย
คือว่าจังสั่นครับพ่อ
มันนี่อย่างละตา
ตอนนี้พิมพรเหตุผิดกฎเมืองพ่อกันเลยว่าสิพาพวกเจ้าทั้งหมดนี่หนีจากเมืองสุวรรณถาวรไปอยู่เมืองมีชัย
ไปอยู่เมืองมีชัย
ไปอยู่เมืองไม่ใช่
แม่นแล้วลูก สำหรับเรื่องอรชรนะ ตาเนี่ยอยากให้ตัดใจจากพลรถนพวรรณซะ ตัดใจสลาน
ตาจ๋า ตะกี้ตาคือให้อรชรกับองค์ชายนพวรรณมากัน แล้วตอนนี้นะอรชรก็มีใจให้เพิ่นแล้ว ตาสิมาให้อรชรตัดใจง่ายๆแบบนี้นะเหตุบ่ได้ดอกตา
หลาน ฮักได้มันก็ต้องเลิกได้หลานเอ้ยสถานการณ์บ้านเมืองก็บ่คือเก่าคือหลัง
แม่นครับ
อีกอย่างหนึ่งตานี่เลี้ยงมาผ้าไงตาเว้านังคืนก็ต้องฟังตาแต่งสิ่งแต่งของไปมือนี้ จังก่อน
ครับพ่อ
จัดการให้พอดู
ตา ฝืนหัวใจบ่มีใดหน่วยความนายแสนว่าเว อ่อนสันเดความมักนี่มาวนเกี่ยวจองดื้อ คาดบ่เถิงว่าสิพอบุพเพก็สัมพันธ์จิต ผมเลยเขียนแนวใดน้อก็ชนวนจนเส ลม คุณผู้ชมติดตามเรื่องอย่าสับสนถ้าคอยเบิ่ง เชียร์ให้เถิงบอนมวน ตายลาแล้วจังคอยเมื่อ นี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยบัดนี้เก่ามาหัวเมืองขึ้นเมืองมีชัยผัดไตทาตามแผนการที่ว่าไว้สมใจเจ้าแม่เมืองจับนิท่านให้ต่อเนื่องหันมากล่าวเมืองมีชัยหัวเมืองขึ้นอีกฉากหนึ่งพี่น้อง
ชีวิตคนคือต้นน้ำ ยามไหลผ่านก็คือฝัน ปัจจุบันกับความจริงสิ่งที่เห็นบ่ลวงลอ สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า อนาคตกำลังมา ทำใจกล้าเข้าสู่ต่อ มีแต่ล้อบ่ย่างเข่าบ่ถึงเป้าว่าแน่นอน ชีวิตคนมันซับซ้อน ฟังไว้ก่อนเด้อลุงอาโลกมายากับความจริง ยิ่งกว่าในนิยายแต่แอม สองตาเนมเอาไว้ ชีวิตผมสิเป็นไปหยุดในเรื่องจังใดแน่ ความแค้นของพ่อเป ผมอามันลูกผู้อาอาย ขอให้ฟังเรื่องต่อนิทาน ในยาม นี้
นี่พี่อามัน แผนที่หนึ่งสำเร็จแล้วแผนที่สองต้องเริ่มต่อ พี่อามันเอ้ยยาสะเฮาต้องเดินหน้าต่อไปได้พี่อามัน
แน่นอนที่สุดเลย ชัยชนะเราใกล้จะเข้ามาถึงแล้ว โดยเฉพาะในขณะนี้ เราได้ตัวของพระชายาพิมพร ได้หลงกลเข้ามาเป็นคนของเรา นางก็เปรียบเสมือนว่าเป็นลูกไก่อยู่ในกำมือสิบีบกระตายสิค่ายกระลอด ล่อไส้มันเลย หรืออาลินมีแผนแบบไหน สั่งการจัดมาเลย
ดีมากเลยพี่อามันและตอนนี้น่ะพี่พิมพรไปทางไหนกันล่ะฮะ
เดี๋ยวกระโค้งมาแล้วไส้มันหัวปักหัวปั๊มล่อให้มันขากันตายเลย
ถวายบังคมเพคะ
เอา พิมพรมาพอดีมาพิมพร อาลินกำลังถามหา อาลินมีเรื่องจะปรึกษาเจ้า
มีเรื่องอีหยังล่ะเพคะ
อ้าวเรื่องสำคัญเลยทีเดียวไปใกล้ๆอาลินติล่ะ
เสด็จพี่พิมพรเพคะเชิญเลยเพคะเชิญขึ้นมานางไก่ๆพี่อามันกับอาลิน
ให้พี่นางตรงนี้เลยบ่
ตรงนี้เลยเพคะเพราะว่าอาลินน่ะมีเรื่องจะปรึกษานะเพคะ
มีเรื่องอีหยังล่ะอาลิน
อามันเป็นกษัตริย์แล้วปกป้องราชเลิงสี พิมพรเป็นเทวีคู่เคียงยังซ้อน นครเอายังได้ความเจริญบ่เทียมเพิ่นขาดเงินทองเครื่องใส่ ในทางด้านราชการ
แล้วอาลินว่านั้น สิให้เหตุประการใดหรือสิไปยืมเงินพัฒนาเมืองบาน ต้องหามาหลายล้านเมืองเฮาจังสิเด่น เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมต้องใจกล้าเข้าฝ่าฟัน
ให้พิมพรวานานไปขอจากสามีเดิม
นี่เป็นความคิดที่เยี่ยมที่สุดเลย
ขั้นอยากมีความสุขคู่อามันเท้า
ได้ยินบ่ล่ะพิมพร
หาเรื่องเล่าไปล่อให้ตายใจจนหลงเสือเอาเงินมาซอยสั่งเมืองบ้านว่าจังใด
ว่าจังไดล่ะพิมพร
ว่าจังใดคะ
พิมพรทำบ่ได้สงสารลูกทั้งสาม
อ้าว มาบอกผิดหูเถอะบัน
คนเสีย นิทาควร บ่อยากคืนนครเขา ได้มาเนาเมืองนี้จนเหลือรวยบ่ได้ ว่า อาลินเอ้ยอย่าบังคับพี่สะใภ้วางแผนล่อก่อกรรม
นี่ พิมพร ถอยไป
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ถอยลงไปไกลๆตา ลงไปเดี๋ยวนี้ <laughs> เรื่องแค่นี้ทำมาได้แม่นบ่ฮะ มันยากมันแค้นปานนั้นติ ฮะ พิมพร คันมึงทำบ่ได้อย่ามาอยู่ให้ขวางตา อามันเอ้ยจงจัดการน้องบ่พอใจแล้ว แนวน้ำเสือ อีพิมพรสะไพถอย ปล่อยมันไปแต่มือนี้กาลีบานกูบ่เอา อีเวนเอ้ย พิมพร เรื่องแค่นี้ทำอะไรมันบ่ฮะ มันเป็นหยัง ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากอยู่มีความสุขกับอามันเป็นหยังก็จะเฮ็ดมาได้ พี่อามันจัดการเรื่องนี้น้องบ่พอใจเลย
นี่ พิมพร เรื่องแค่นี้เป็นอย่างคือจะทำบ่ได้ ตำแหน่งมเหสีเราก็สถาปนาให้แล้ว ก้าวที่สิเขามาเหยียบแผ่นดินเดีย บอกคิดจะเห็นบ้านเห็นเมืองมีความสุขเจริญรุ่งเรืองบ่ฮะ เรื่องแค่นี้เป็นอย่างคือจะทำบ่ได้ ฮะ
สิให้เราทำได้จังไหนกัน อามัน ท่านเป็นคนบอกกับเราเอง ว่าถ้าเราย่างก้าวออกมาจากเมืองสุวรรณถาวรแล้ว บ่ให้เรากลับขึ้นไปเหยียบเมืองนั้นอีก แล้วนี่อีหยังกัน สิให้เรากลับขึ้นไปขอเมือง เราสิทำได้จังไหนกัน เราทำบ่ได้ เราละอายใจที่สิทำเข้าใจบ่ฮะ
มึงสิมาละอายใจยังตอนนี้ฮะ ตั้งแต่มึงป๋าลูกทิมผัวมึงอยู่น้ำปัว มึงบ่คิดอยากละอายใจบ่ คิดว่าเจ้าของดีคัก เออ ดี คันมึงทำบ่ได้ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ระหว่างกูกับมึงขาดกัน โธ่ น่ารัก
ท่านบอกแบบนี้ออกมาได้ที่ไหนกันฮะอามัน อ๋อ หรือว่าที่ผ่านมา พวกมึง
เส
มึงไหน
ด็จพี่
มึงไหน
มันหมาเสด็จพี่มึงไหมคะเสด็จ
มึงเป็นมึงนั่นติ
โอ้มันหมานี่เหรอไหมคะ
กูว่าพวกมึงทุกคน
มึงเหมือนทุกคนปะนะ
นี่พวกมึงร่วมหัว วางแผนกันหลอกให้กูนอกใจเสด็จพี่สุวรรณราช พอที่สมใจแล้วกันสิทีหัวส่ง บอกอามัน มึงเห็นแบบหมาจังเสียได้จะได้กันฮะ
มึงว่าไผหมา
เอาไหม
ไผหมา
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
มานี่ โอ้ ให้มึงหยุดเดี๋ยวนี้ ยิ่งบอดีใจสัว มึงมีผัวอยู่แล้วยังมากลัวเกือกตาม ผู้ยิ่งซ้ำใจบ้าสังหารมาเบาลบลู ฟัง มาดิ ที่กวยมึงอยู่ เหตุผลเดียวเพียงตอนนี้คือหวังบ้านแห่งนคร ให้มึงกลับเต้ายอน คงอวยขึ้นกลับ เฮ้ย โตของมึงต้องยอมรับส่วนกรรมที่ทำไว้
สมน้ำหนัก
กูมาเหลือใจเดหลงคนคนใจต่ำ
เรื่อง
โอ้โหมันสูงไปค่ะเสด็จพี่
เนื้อละยำมึงเหตุใด
โอ้โหปาดปาดมันเอาไหมเอาไหมสูมันมาดิสูมันเนี่ย
กูบ่ยอมเป็นบาทำตามที่มึงสร้าง อย่าหวังเลยว่าสิได้เมืองบ้านแห่งเขา
หุบปากมึงอย่าเมา ให้มันลายหลายกวมคันบ่ตามใจกู หลับลองเห็นดีแท้
เห็นดีแท้เว้ย
มึงเสียอย่างกูฮะ บักอามันบักนาโตเมีย
โอ้
ยมันว่าเสด็จพี่นาคือเวีย
ใครอยู่มันบอกว่ากูคือผิดท่องเกียร์มันเถ่าแล้ว
มึงเสียอย่างกูมึงเข้ามาเลยกูสู้ตายไว้
เฮ้ย สู้มึงก็ได้แค่ตายนี่แหละเว้ย คนอยังกูเนี่ยอยากเฮ็ดหยังกูก็เฮ็ดได้ อยากได้หยังกูก็ต้องได้ เออ อาหลิง
แพ้คะ
เห็นบ่เป้าหมายแล้วไล่ต่อไป
ลูกสาวมัน
ลากคอมันมาเดี๋ยวนี้เร็ว
ได้เลย
ใจด้วยนะคะเสด็จแม่
พิมพร
ชุดเดียวนี้นะ
ถอยไป ถอยไป ไป
ไปไปเสด็จแม่ ไปลูกกูไปไปเลยดิ
โธ่
ใส่แน่น
ไปแล้วไม่เดินไม่เดินมา
คนสวย
ตี ล่างแห่ของพ่อ ชู เกณฑ์กามมาคุณ
อามันเอ้ย
พะยะค่ะเสด็จพี่
แกชอบบ่
ชอบพะยะค่ะ
คันชอบลากข้อมันขึ้นมาพี่เว้ย
หยุด
มามะ
หยุดเดี๋ยวนี้
สายหนึ่งเกินศิลป ในเรื่องนี้
รับบ่ได้ก็ต้องรับเว้ย
แม่นางเอ๋ย สายแน่นก็หลีกเว้นให้พันปล่อยพนังสา
ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแม่เธอเว้ย
ปอดแม่ตากุมาลี ผู้อ่อนเยาว์บ่ทัน แม่จ๋าใจใจแน่นะ
ไป
แสนอดสู ในใจ คอย
กูก็อยากรู้ว่ามึงสิใจแข็งได้สำใดวะ
มองเป็นลูกสาวแม่
มองแล้วมึงก็จินตนาการไว้ได้เลย กูเคยนอนนะมึงทาไหนฮะ กูเคยนอนนะมึงทาไหนกูก็สินำลูกมึงทานั่นเลย
ตายแล้ว
หอมอีกจะเตือน
เขา นั่นแกลาคือ มันแสนช้ำระบางใจ ปล่อยลูกสาวแล้วเธอ อามัน ฉันนี่ขอไว้
ไม่อยากเสียตนเอง
ฉันนี่ขอไว้ สิตามใจ เบิดสุยา
มึงอย่าว่ามึงบ่ได้เว้าเด้อ
ขอเพียงวาง ปล่อยหน่อย
เบิดสภาพ
สายเน้นแก้ว ลูกแม่แพ้ ลูกแม่แพ้ ฉันยอมเล
ตาย
ย
<laughs> ได้ยินบ่อาลิน
เสด็จพี่
มันบอกว่าจังไหนว่าหัน
เมื่อกี้มันว่าฉันยอมแล้วว่าสัน
นามัน ฉันยอมทำตามคำสั่งที่ท่านสั่งมาทุกอย่าง แต่พิมพรขอเถอะนะ
มึงสิมีขอต่อรองยังก็กูอีกวะ
ปล่อยแสนแน่ลูกสาวของพิมพร
อย่านะเพคะเสด็จพี่
ปล่อยลูกสาวเราเถอะมัน
มึงกล้ากราบตีนกูวะล่ะ ฮะ กราบ มึงกล้ากราบตีนกูวะล่ะ
ก้มลงไป
<laughs>
ปล่อยลูกสาวเราเถอะ
น่าสมเพชเวทนาที่สุดเลย พระชายาพิมพร กูว่าคิดว่ามื้อนี้มึงสิเมิดสภาพถึงขนาดนี้ <laughs> พิมพร จำใส่สมองมึงไว้ ขันบ่มึงบ่มีปัญญาไปขอแบ่งเมืองจากผัวเก่ามึงมาให้กูหรอก ขันบักพญาสุวรรณราช ผัวเก่ามึงบ่เอ่ยปากว่าสิยกแผ่นดินให้กูละก็ กูบ่มีวันปล่อยสายแน่นเป็นอันขาด หรือบ่แน่ ว่าสิปาดคอมึงทิ่มระหว่างทางก็ได้นะ <laughs> อาหลิง
เพคะ
บอกสอนมัน ว่ามันเกิดหยังขึ้น บอกสอนมัน ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะหยัง จัดการมัน โธ่
พระชายาพิมพร เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันก็เป็นเพราะความโลภมาก ความทะเยอทะยาน ความมักใหญ่ไฟสูง รู้รสชาติแล้วไปฮะ มึงอยากได้หลายมันบ่ฮะ อยากได้ครั้งมันมาตำแหน่งมันไม่เหียสีมึงอยากได้หลาย มันเป็นยังไง แค่นี้มันยังน้อยไป สำหรับที่พวกสูเฮ็ดกับพวกตู รู้บ่ว่าเมืองพวกตูน่ะมันเหมือนตายทั้งเป็นเข้าใจบ่ ต่อไปกูสิให้มึงรู้จักรสชาติ รสชาติเจ็บปวดก็พวกตัวเองเข้าใจบ่ แล้วก็จำใส่กันล่าหัวมึงไว้ดีๆถ้ามึงคิดจะสัว มึงต้องสวยมันสุดๆเอาให้มันสุดๆไปเลยเข้าใจปะฮะ
<laughs> พิมพร มึงพอใจบอกกับตำแหน่งมเหสีที่กูสถาปนาให้มึงไง กูสิบอกความจริงให้มึงตาแจ้งนะ ตำแหน่งมเหสีที่พวกกูสถาปนาให้มึง พวกกูเล่นละคร อุปโลกตำแหน่งให้มึงแค่นั้นเว้ย ไผสิมาพิศวาสมึงอยู่นี่ ฮะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่